จางผิง สีหน้าของนายดูไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่สบายหรือเปล่า ใจเย็นๆ ใจเย็นก่อน ปะ เปล่า ฉันไม่ได้เป็นอะไร เมื่อคืนฉันฝันร้ายเลยนอนไม่ค่อยหลับก็เท่านั้นเอง ใช่แล้ว ถึงเวลาเรียนแล้ว ฉันไปก่อนนะ กลิ่นของความกลัว หรือว่าฉันคิดไปเองกันนะ ทำไมถึงมีสัตว์อสูรอยู่ในโรงเรียน ไม่มีใครสังเกตเห็นพวกมันเลยเหรอ หรือว่าฉันตาฝาดไป ต้องรีบไปรายงานครูก่อน หืม อ้า ไม่ชอบมาพากล ไม่ชอบมาพากลเลย นี่มัน นรกบนดินหรือเปล่า เวรเอ้ย หรือว่า หลังจากที่ฉันกลืนสิ่งนี้เข้าไป ฉันก็เริ่มมองเห็นสัตว์อสูร ไม่ว่าจะยังไง ขอให้ฉันกลับมาเป็นปกติเถอะ เกิดอะไรขึ้น กำลังประมวลผล ประมวลผลเสร็จสิ้น เริ่มเล่นภาพย้อนกลับ การปลุกพลังของฉันคือการประเมินงั้นเหรอ กำลังประมวลผล ใช่มันจริงด้วย หน้าต่างคุณสมบัติ สัตว์อัญเชิญ จางผิง เผ่าพันธุ์มนุษย์ ค่าการเติบโต สามดาว พละกำลัง สิบเอ็ด พลัง สิบสอง พลังจิต อินฟินิตี้ ความว่องไว สิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยของคนปกติคือ สิบ พรสวรรค์ เจ้าของจางผิง เลเวลหนึ่ง อัญมณีสัญญาเลเวลหนึ่ง สิ่งของที่ทำขึ้นโดยการใช้พลังร่างกายและพลังจิต เป้าหมายเมื่อกลืนอัญมณีเข้าไป ชีวิต จิตวิญญาณ และสติสัมปชัญญะจะถูกควบคุมโดยผู้ผูกสัญญา ผลของเลเวลหนึ่งได้ถูกกระตุ้นแล้ว อัญมณีสัญญามีระดับด้วยเหรอ แล้วผลที่ถูกกระตุ้นหมายถึงอะไร คำสั่งเด็ดขาด คุณมีอำนาจเด็ดขาดเหนือสัตว์อัญเชิญของคุณ คำสั่งของคุณสัตว์อัญเชิญจะไม่สามารถฝ่าฝืนได้อย่างเด็ดขาด การเชื่อฟังเด็ดขาด คุณจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้อัญเชิญอย่างเด็ดขาด คำสั่งของผู้อัญเชิญ คุณจะปฏิบัติตามด้วยความซื่อสัตย์ ทักษะการประเมินระดับเริ่มต้นสามารถเห็นค่าตัวเลขของตนเองอย่างชัดเจน สามารถประเมินเป้าหมายได้ ความสำเร็จของการประเมินขึ้นอยู่กับความแตกต่างของระดับพลังของทั้งสองฝ่าย พรสวรรค์นี้มาได้อย่างไร้เหตุผล หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ฉันกลืนอัญมณีเข้าไปอีกครั้ง หนึ่ง ฉันกลายเป็นสัตว์อัญเชิญและผู้ทำสัญญากับตัวเอง สอง ฉันถูกควบคุมโดยผู้ทำสัญญาตัวเองเท่านั้นร่างกายและจิตใจของฉันจะไม่ถูกรบกวนจากภายนอก สาม เนื่องจากผลกระทบของข้อที่สอง ทักษะการพรางตัวใดๆก็จะใช้ไม่ได้ผลกับฉัน ฉันเลยสามารถมองเห็นรูปร่างที่แท้จริงของสัตว์อสูรได้ ประมวลผลล้มเหลว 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 สี่ สัตว์อสูรพวกนี้คือจิ้งจอกเทียนซาน ระดับสูงมาก ตอนนี้ฉันแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น ไม่มีทางสู้ได้เลย ประมวลผลเสร็จสิ้น สัตว์กลายพันธุ์จิ้งจอกเทียนซาน เผ่าพันธุ์จิ้งจอกกลายพันธุ์ ค่าเติบโตไม่ทราบเลเวลยี่สิบหก พรสวรรค์บิดเบือนการรับรู้ สามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของเป้าหมายสิ่งมีชีวิต และบังคับให้เป้าหมายไม่สามารถตรวจจับความผิดปกติได้ ห้า ด้วยทักษะสุดยอดนี้ จิ้งจอกเทียนซานถึงแม้จะกินคนต่อหน้า แต่ในสายตาของคนอื่นก็จะเห็นเพียงนักเรียนสองคนกำลังคุยกันตามปกติ ดังนั้นคนอื่นๆจึงไม่สามารถสังเกตเห็นความผิดปกติได้ ในเมื่อเป็นพลังประเภทควบคุมจิต ฉันจำได้ว่าพลังของชูจิงเหยาก็เป็นประเภทจิตใจเหมือนกัน บางทีเธออาจจะมีวิธี หลังเลิกเรียน ไม่คิดเลยว่าจะมีพวกมันอยู่ข้างนอกโรงเรียนด้วย พวกมันมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ สำนักงานใหญ่หน่วยลาดตระเวน สวัสดีค่ะ จะสอบถามข้อมูลอะไรดีคะ คือ ผมมาตามหา ชูจิงเหยา เธอน่าจะมารายงานตัววันนี้น่ะครับ ได้ค่ะ กรุณารอสักครู่ ในหน่วยลาดตระเวนก็มีจิ้งจอกเทียนซานด้วยเหรอนี่ แม้แต่ผู้ปลุกพลังระดับสูงก็ไม่สามารถตรวจจับเวทมนต์ของพวกมันได้เหรอ จางผิง นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ คือ ฉันแค่กังวลนิดหน่อยว่าเธอจะปรับตัวไม่ได้ ฉันก็เลยมาเยี่ยมเธอน่ะ งี้นี่เอง ฉันขอแนะนำให้รู้จัก พวกเขาทั้งหมดเป็นเพื่อนร่วมทีมของฉัน ทุกคนดูแลฉันดีมาก จริงเหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ จากนี้ไปฉันจะพยายามทำตัวให้แข็งแกร่งขึ้น ในอนาคตจะออกไปไล่ล่ามอนสเตอร์เพื่อแก้แค้นให้พ่อแม่ อืม แล้วก็นะ ตอนนี้เราขาดคนอยู่ นายมาเข้าหน่วยลาดตระเวนกับพวกฉันไหม ไม่ละขอบคุณ ความสามารถของฉันช่วยอะไรไม่ได้มากนักหรอก ฉันยังคงเหมาะกับการไปทำไร่ทำนามากกว่า น่าเสียดายจัง เห็นเธอปรับตัวได้แล้ว ขอให้สนุกนะ ฉันขอตัวก่อน ลาก่อน ชูจิงเหยา ไม่ใช่ว่าทีมลาดตระเวนของเมืองจูหมิงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเหรอ ทำไมทุกคนถึงพ่ายแพ้หมดเลยล่ะ ชูจิงเหยาเพิ่งจะมาถึงวันนี้เองแต่กลับ ดูเหมือนปัญหาพวกสัตว์อสูรจะไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียน แต่มันคือทั้งเมืองเลย ทุกคนในเมืองจูหมิงกำลังถูกเลี้ยงดูโดยพวกมันเหมือนสัตว์เลี้ยง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ